สวัสดีคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีนักลงทุนทุกท่านครับ บลูบอลเด็ดมาแล้วนะครับ ค่ำคืนนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮะ แนวทางของเราวันนี้ครับ ไปกันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีก รอบลีกเฟสนัดที่ หก จัดให้ชิวๆ ห้า คู่อีกเช่นเคยครับ จะมีคู่ไหนน่าลุ้นน่าเชียร์บ้าง ดูได้ทางหน้าปกคลิปเลยครับ ตรงตัวเน้นๆ ไม่ยืดเยื้อไม่เสียเวลา by บลูบอลเด็ดครับแต่ก่อนอื่นนั้นหากคุณเห็นคลิปนี้แล้ว ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละหนึ่งไลค์และท่านใดที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเราด้วยนะครับ ที่ YouTube บลูบอลเด็ดและ TikTok บลูบอลเด็ดครับ อีกหนึ่งช่องทางของเรานะฮะ ฝากแอดไลน์ไว้ด้วยครับที่ แอท บี โอ โอ เจ็ด แปด เก้า ครับ เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนฮะที่ แอท บี โอ โอ เจ็ด แปด เก้า แอดกันเข้ามาฟรีๆนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่าฮะ คู่แรกครับ FC อูเทคตัวแทนจากฮอลแลนด์เปิดสนามสตาดิโอนเกาเกนวาร์ดรับการมาเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์จากอังกฤษ เวลาคิกออฟของคู่นี้เที่ยงคืน สี่สิบห้า ตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลฟอเรสต์บุกมาต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลบห้า ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวม ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คน ให้เจ้าบ้าน FC อูเทสมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่าง Nottingham Forest มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ย้อนกลับไปดูฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้าน FC อูเทสนะครับ เกมนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอทเวนเต้ หนึ่งหนึ่ง นะฮะ ฟุตบอลพรีเมียร์ดัชบอลราคาเสมอจบเจ้า เสมอโกเฮดอีเกิล สองสอง เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ดัชต่อ ศูนย์จุดสองห้า เสียครึ่ง แพ้เรอัลเบติส สองต่อหนึ่ง นะฮะ เกมเยือนยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสรอง หนึ่งจุดห้า ได้นะครับ เสมอเทลสตาร์ หนึ่งหนึ่ง ฮะ เกมเยือนพรีเมียร์ดัชต่อ ศูนย์จุดห้า เสียนะครับ และชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม สองต่อหนึ่ง ฮะ เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ดัชต่อเสมอกินเต็มครับ ด้านฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของ Nottingham Forest ผู้มาเยือนครับนัดที่แล้วบุกไปพลาดท่าแพ้ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะฮะ สามต่อศูนย์ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก รอง ศูนย์จุดสองห้า เสียครับ ชนะวูฟแฮมตันวอนเดอร์เลอร์ หนึ่งศูนย์ ฮะ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ต่อ ศูนย์จุดสองห้า กินเต็ม แพ้ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน สองต่อศูนย์ นะฮะ เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีก บอลราคาเสมอเสียครับ ชนะเมาโม เอฟ เอฟ สามศูนย์ ฮะ เกมเหย้ายูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสต่อ หนึ่งจุดห้า กินเต็ม และชนะลิเวอร์พูล ศูนย์ต่อสาม เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรอง หนึ่งจุดสองห้า กินเต็มฮะ สถิติ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ครับ คู่นี้ยังไม่เคยเจอเจอกันมาก่อนนะครับ นี่จะเป็นการเจอกันครั้งแรกอย่างเป็นทางการในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสนัดที่ หก ของปีนี้ครับ พรีวิวก่อนเกมสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by เจ เค อีเลฟเว่น อยู่รองไม่ลงจริงๆครับ เพราะเจ้าบ้าน FC อูเทสฟอร์มห่วยหนักหลังพ่าย แปด จาก สิบหก หนท้ายทุกรายการ และกำชัยได้แค่ สาม ครั้งเท่านั้นเสมอไป ห้า แน่นอนว่าเกมรับยับเยินไม่ต้องนับกันเลยทีเดียว น่าจะเข้าทางทีมเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับที่ช่วงนี้เริ่มจะกลับมาเข้าฝั่งและโชว์ฟอร์มดีอยู่บ่อยครั้ง แม้นัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกจะบุกไปพ่ายเอเวอร์ตัน สามต่อศูนย์ ทว่าเกมบนเวทียูโรป้าสามารถเอาชนะมาโมได้ สามศูนย์ มาแบบไม่ยากเย็นอย่างไรก็ดีครับ โจทย์ในวันนี้ขอแค่ชนะก็ได้เฮฮะ แถมคู่แข่งก็ไม่ได้ตึงจนเกินไปเชื่อว่าบุกเก็บ สาม คะแนนไม่มีปัญหาแน่นอนครับ ที่เด็ดบอลต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์บุกชนะ FC อูเทคไป หนึ่งต่อสาม นะครับ อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สองจุดห้า วางสกอร์สูงฮะ คู่ที่สอง ยังบอยเจ้าบ้านเปิดสนาม วังดอฟสเตเดียมรับการมาเยือนลิว เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้เที่ยงคืน สี่สิบห้า ตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลลิวบุกมาต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้ครับ อ้างอิงจากเว็บไซต์ Ford Mob ผลโหวตรวม สี่พันสี่ร้อยแปด คน ให้เจ้าบ้านยังบอย มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างลิวมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ย้อนกลับไปดูฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างบอยนะฮะ เกมที่แล้วบุกไปเยือนซิยงนะครับ แพ้มา สองต่อศูนย์ ฟุตบอลซูเปอร์ลีกสวิตต่อ ศูนย์จุดสองห้า เสียครับ เสมอเซอร์เวต สี่สี่ ฮะ เกมเยือนซูเปอร์ลีกสวิตบอลราคาเสมอจบเจ้า แพ้แอสตันวิลล่า สองต่อหนึ่ง ฮะ เกมเยือนยูฟ่ายูโรปาลีกรอง สองจุดสองห้า กินเต็มครับ ชนะวินเทอร์ทู ห้าศูนย์ ครับ เกมเย้าซูเปอร์ลีกสวิตต่อ หนึ่งจุดห้า ได้นะครับ และชนะเซนต์กันเล่น หนึ่งต่อสี่ ฮะ เกมเยือนซูเปอร์ลีกสวิตรอง ศูนย์จุดสองห้า กินเต็ม ด้านฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของลิวผู้มาเยือนครับ เกมที่แล้วเปิดบ้านชนะมาร์เซย์มา หนึ่งศูนย์ ฮะ ฟุตบอลลีกเอิงต่อ ศูนย์จุดสองห้า กินเต็มครับ ชนะเลออาฟ ศูนย์ต่อหนึ่ง นะฮะ เกมเยือนลีกเอิงต่อ ศูนย์จุดห้า กินเต็ม ชนะดินาโมซาเกรบ สี่ศูนย์ ครับ เกมเย้ายูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสต่อ หนึ่งจุดห้า กินเต็มครับชนะปารีส เอฟ ซี สี่ต่อสอง ฮะ ฟุตบอลลีกเอิงต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กินเต็ม และแพ้สตาร์บุก สองต่อศูนย์ นะฮะ เกมเยือนฟุตบอลลีกเอิงบอลราคาเสมอเสียครับ สถิติ head to head การเจอกันของคู่นี้ครับ คู่นี้ยังไม่เคยเจอเจอกันมาก่อนนะฮะ นี่จะเป็นการเจอกันครั้งแรกอย่างเป็นทางการในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสนัดที่ หก นี้ครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ เจ้าบ้านยังบอยในศึกยูโรปาลีกแพ้ติดต่อกันมา สอง นัดและเสียไปถึง หก ประตูจากช่วงดังกล่าว และพวกเขายังไม่ชนะใครมา สาม นัดติดต่อกันในทุกรายการ ด้านผู้มาเยือนอย่างลิวครับ หลังจากออกตัวได้ช้าในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนดูเหมือนว่าจะกลับมาทำผลงานได้แข็งแกร่งอีกครั้ง ทำให้พวกเขามีลุ้นทั้งในลีกเอิงและในยุโรปแม้ว่าจะแพ้มา สอง จาก สาม นัดแรกในทุกรายการเมื่อเดือนที่ผ่านมา แต่ตอนนี้พวกเขากำลังอยู่ในช่วงชนะติดต่อกัน สี่ นัดทุกรายการดูจากภาพรวมและหน้าเสือแล้วลิวเป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่า ทั้งเกมรุกและเกมรับน่าจะเบียดเอาชนะเจ้าบ้านไปได้ครับ ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อลิวไปเลยฮะ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะลิวบุกเอาชนะยังบอย หนึ่งต่อสาม อัตราความมั่นใจ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สองจุดสองห้า วางสกอร์สูงครับ ไปกันต่อคู่ที่ สาม ครับ สตุ๊ตการ์ดเจ้าบ้านเปิดสนาม เอ็ม เอส พี Arena รับการมาเยือนมัคคาบี้เทออาวีฟ เวลาคิกออฟของคู่นี้เที่ยงคืน สี่สิบห้า ตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลสตุ๊ตการ์ดต่อ สอง ลูกฮะ คาดการณ์ผู้ชนะในเกมนี้อ้างอิงจากเว็บไซต์ฟอร์ดมอผลโหวตรวม สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ให้เจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ดมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างมัคคาบี้เทออาวีฟมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ ย้อนกลับไปดูฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ดนะฮะ เกมที่แล้วเปิดบ้านแพ้บาเยิร์นมิวนิกมา ศูนย์ต่อ ห้า ครับ ฟุตบอลบุนเดสลีการอง หนึ่ง ลูกเสียครับ ชนะโบคุม ศูนย์ต่อ สอง นะฮะ เกมเยือนฟุตบอลถ้วยเดเบโพคาวต่อ หนึ่ง ลูกกินเต็ม แพ้ฮัมบูร์ก สองต่อ หนึ่ง ฮะ เกมเยือนฟุตบอลบุนเดสลีกาต่อปอปอเสียครับ ชนะโกเฮสอีเกิล ศูนย์ต่อ สี่ ครับ เกมเยือนฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสต่อ หนึ่งจุดห้า กินเต็ม และเสมอดอร์ทมุนด์ สามสาม ครับ ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันรอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้นะครับ ด้านฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของมาคาบี้เทอร์วีผู้มาเยือนครับ นัดที่แล้วบุกไปเยือนอาโปเอลเบียเซวาแพ้มา หนึ่งต่อ ศูนย์ นะครับ ฟุตบอลอิสราเอลลีการองปอปอเสียครับ ชนะอาโปเอลไฮฟา หนึ่งต่อ สอง นะฮะ เกมเยือนอิสราเอลลีกาต่อ หนึ่งจุดห้า เสียครับ เสมออัสดอส สองสอง ฮะ เกมเหย้าอิสราเอลลีกาต่อ หนึ่ง ลูกเสียครับ แพ้โอลิมปิกลียง ศูนย์ต่อ หก นะครับ เกมเหย้าฟุตบอลยูโรปาลีกรอบลีกเฟสรอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครับ และแพ้ไบตาเยรูซาเล็ม สองต่อ หก ฮะ เกมเหย้าอิสราเอลลีกาต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครับ สถิติ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ครับ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับ นี่จะเป็นการเจอกันครั้งแรกอย่างเป็นทางการในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสนัดที่ หก นี้ฮะ พรีวิวก่อนเกมสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by โจ๊กเกอร์นัทบอลคู่นี้มั่นใจเสเหลือเกินว่าสตุ๊ตการ์ดรอกินนิ่มเช่นเคยเลยครับ แม้ว่านัดล่าสุดจะโดนคู่แข่งไล่ถล่มมาแบบขาดลอยก็ตามครับ แต่อย่าลืมว่าคู่แข่งที่ปาชัยให้นั้นคือบาเยิร์นมิวนิกทีมจ่าฝูงของบุนเดสลีกาค่ำคืนนี้ครับเป็นโปรแกรมบอลถ้วยที่ผลงานของพวกเขากำลังมาดี หลังคว้าชัยชนะไปได้ สอง นัดซ้อน จึงมองว่าการเปิดบ้านคราวนี้พร้อมคืนฟอร์มเก่งอย่างแน่นอนครับ ที่มั่นใจขนาดนี้เป็นเพราะผู้มาเยือนคือมัคคาบี้เทอร์วีฟทีมรองบ๊วยในรอบลีกเฟสด้วยการเก็บแต้มไปเพียงแค่แต้มเดียวจากห้านัดที่ลงเตะแถมเสียประตูโคตรเยอะฮะถึง สิบสี่ เม็ดอีกด้วย มองดูแล้วการออกไปเยือนวันนี้รอแพ้แบบยับเยินตั้งแต่ยังไม่เริ่มลงเตะแล้วครับกับราคาบอลที่เปิดมาให้สตุ๊ตการ์ดต่อ สอง เมตรอาจจะสูงไปหน่อย แต่ถือว่าลุ้นกินเต็มอยู่ถ้าเทียบกับความเหนือชั้นและความห่วยแตกในเวทียุโรปของคู่ต่อสู้ในวันนี้ ที่เด็ดบอลต่อสตุ๊ตการ์ดราคา สอง ลูก ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับสตุ๊ตการ์ดเปิดบ้านเอาชนะมัคคาบี้เทอร์วีฟไป สี่ ประตูต่อ หนึ่ง อัตราความมั่นใจ เจ็ด เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สามจุดห้า วางสกอร์สูงแล้วกันครับ คู่ที่ สี่ กลาสโกเซลติกเจ้าบ้านเปิดสนามเซลติกพาร์ครับการมาเยือน เอ เอส โรม่าครับ เวลาคิกออฟของคู่นี้ตีสามตรงตามเวลาในประเทศไทย ราคาบอลโรม่าบุกมาต่อปอปอลบสิบ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ฟอร์ดม็อบผลโหวตรวม หกพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ให้เจ้าบ้านกลาสโกเซลติกมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างโรม่ามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ย้อนไปดูฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านกลาสโกเซลติกนะฮะ เกมที่แล้วเปิดบ้านแพ้ฮาร์ตหนึ่งต่อสอง นะครับ ฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ลีกต่อ หนึ่ง ลูกเสียครับ ชนะดันดี เอฟ ซี หนึ่งศูนย์ ฮะ เกมเย้าสกอตติชพรีเมียร์ลีกต่อ สองจุดสองห้า เสียครับ ชนะฮิเบอร์เนียน หนึ่งต่อสอง นะฮะ เกมเยือนสกอตติชพรีเมียร์ลีกต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้ครึ่ง ชนะเฟเยนูร์ดหนึ่งต่อสาม ครับ เกมเยือนฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสรอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า กินเต็มครับชนะเซนเมียเลน หนึ่งต่อศูนย์ นะครับ เกมเยือนฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ลีกต่อ หนึ่งจุดสองห้า เสียครึ่ง ด้านฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของโรม่าผู้มาเยือนฮะ เกมที่แล้วบุกไปเยือนกายาลี่นะครับ แพ้มา หนึ่งต่อศูนย์ ฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครับ แพ้นาโปลี ศูนย์ต่อหนึ่ง ห้า เกมเย้ากันโชเซเรียอาบอลราคาเสมอเสียครับ ชนะมิดทิลแลนด์ สองต่อหนึ่ง ฮะ เกมเย้ายูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสต่อ หนึ่ง ลูกจบเจ้า ชนะเคโมเนเซ่ หนึ่งต่อสาม ฮะ เกมเยือนกันโชเซเรียอาต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กินเต็มและชนะอูดิเนเซ่ สองต่อศูนย์ ครับ เกมเย้ากันโชเซเรียอาต่อ หนึ่ง ลูกกินเต็มครับ สถิติ head to head การเจอกันของคู่นี้ครับ คู่นี้ไม่เคยเจอเจอกันมาก่อนเลยนะครับ นี่จะเป็นการเจอกันครั้งแรกอย่างเป็นทางการในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสนัดที่ หก นี้ครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by พงโกล้มโต๊ะ วี ไอ พี เจ้าถิ่นกลาสโกเซลติกผลงานในรายการนี้อย่างลุ่มๆดอนๆขาดความสม่ำเสมอ เกมในวันนี้ครับพวกเขาเตรียมเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของโรม่าทีมดังจากอิตาลีที่ผลงานในรายการนี้ชนะมาสองนัดติดต่อกัน บอกได้เลยว่าเกมนี้สู้กันสนุกสูสีอย่างแน่นอนครับ โดยเรทราคาเปิดมาให้ผู้มาเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อปอปอแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองเจ้าบ้านดีกว่าครับเพราะมองว่าเซลติกพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีอยู่แล้วเกมนี้จึงเชื่อว่าพวกเขาจะสู้กับทางโรม่าที่กำลังฟอร์มแผ่วได้สนุกสูสีและมองว่าโอกาสจบเจ้ามีสูงมากๆครับ ดังนั้นเกมนี้อยู่รองดีที่สุดครับ เชื่อว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับ ที่เด็ดบอลรองเจ้าบ้านเซลติกราคาปอปอผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับกลาสโกเซลติกเปิดบ้านเสมอโรม่าไป สองประตูต่อสองครับ อัตราความมั่นใจ แปดเต็มสิบ กำแพงอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ วางสกอร์สูงนะฮะ คู่ที่ ห้า ครับ เอฟ ซี บาเซิลครับ เปิดสนามเซนต์จาคอบพาร์ครับการมาเยือนแอสตันวิลล่า เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตีสามตรงตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลแอสตันวิลล่าต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลบสิบ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้ครับ อ้างอิงจากเว็บไซต์ Ford Mob ผลโหวตรวม เก้าพันหนึ่งร้อยสิบห้า คนให้เจ้าบ้าน เอฟ ซี บาเซิลมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างแอสตันวิลล่ามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ย้อนกลับไปดูฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้าน เอฟ ซี บาเซิลนะฮะ เกมที่แล้วบุกไปเยือนวินเตอร์ทูฮะชนะมา หนึ่งต่อสอง ครับ ฟุตบอลสวิสซูเปอร์ลีกต่อ หนึ่งจุดสองห้า เสียครึ่ง ชนะกลังซากงเน็ก สามหนึ่ง นะครับ เกมเยือนฟุตบอลถ้วยสวิตเซอร์แลนด์ครับ ต่อ สามจุดห้า เสียครับ เสมอเซนกันเล่น ศูนย์ศูนย์ นะฮะ เกมเย้าสวิสซูเปอร์ลีกต่อ หนึ่ง ลูกเสียครับ แพ้เก่ง สองต่อหนึ่ง ครับเกมเยือนยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสรอง ศูนย์จุดห้า เสียครับและเสมอกราสฮอปเปอร์ หนึ่งหนึ่ง นะฮะเกมเยือนสวิสซูเปอร์ลีกต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครับด้านฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของแอสตันวิลล่าผู้มาเยือนฮะเกมที่แล้วเปิดบ้านชนะอาร์เซนอลมา สองต่อหนึ่ง ฮะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรอง ศูนย์จุดห้า กินเต็มชนะไบรตัน สามต่อสี่ ครับเกมเยือนพรีเมียร์ลีกรอง ศูนย์จุดสองห้า กินเต็มชนะวูฟ หนึ่งศูนย์ นะฮะเกมเย่าพรีเมียร์ลีกต่อ หนึ่งจุดสองห้า เสียครึ่งชนะยังบอย สองต่อหนึ่ง ครับเกมเย่าฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสต่อ สองจุดสองห้า เสียนะครับและชนะลีด หนึ่งต่อสอง นะฮะเกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ ศูนย์จุดสองห้า กินเต็มครับ สถิติ head to head การเจอกันของคู่นี้ครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอเจอกันมาก่อนนะฮะนี่จะเป็นการเจอกันครั้งแรกอย่างเป็นทางการในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสนัดที่หกนี้ฮะ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by เจ เค อีเลฟเว่น ครับต้องบอกว่าทีมเยือนแอสตันวิลล่าช่วงนี้ดีเกินควบคุมไปแล้วครับหลังจากคว้าชัย สิบสาม จาก สิบห้า หนท้ายทุกรายการแพ้ไปแค่ สอง และยิงรวมกันทั้งสิ้นกว่า สามสิบ ประตูเลยทีเดียวเรียกได้ว่าสะเดาไปเลยอีน้องช่วงนี้ครับแน่นอนว่าเหล่าบรรดาขุมกำลังเสริมก็ล้วนแล้วแต่มีประสิทธิภาพสูงมากพอที่จะทำให้อูไนเอมิลี่ rotation ได้แบบไม่ลดความโหดจริงอยู่ที่เจ้าบ้าน เอฟ ซี บาเซิลช่วงหลังฟอร์มเริ่มกลับมาดีแล้วแต่ก็เป็นสองนัดที่เก็บชัยเหนือคู่แข่งที่มาตรฐานกับฟอร์มการเล่นเป็นรองกว่าเยอะหากต้องรอรับมือคู่แข่งระดับท็อปจากแดนผู้ดีเชื่อว่ายังไงก็ไม่น่ารอดพ้นความปราชัยที่ต้องเจอครับเมื่อพิจารณาจากหน้าเสือกับภาพรวมต่างๆแนะนำว่าอยู่ต่อแอสตันวิลล่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับทีเด็ดบอลต่อแอสตันวิลล่าราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับแอสตันวิลล่าบุกเอาชนะ เอฟ ซี บาเซิล หนึ่งต่อสาม อัตราความมั่นใจ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สามจุดศูนย์ วางสกอร์สูงนะครับ และนี่ก็คือแนวทางของเราทั้งหมดประจำคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ มีมาให้ชิวๆห้าคู่นะครับ เรามาสรุปกันเลยดีกว่าว่าผมพรีวิวคู่ไหนไปบ้างและลงสกอร์ให้เท่าไหร่ครับ คู่แรกครับเจ้าบ้าน เอฟ ซี อูเทสพบกับ Nottingham Forest ครับเกมนี้ผู้มาเยือนอย่าง Forest บุกมาต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผมให้ Forest ชนะ เอฟ ซี อูเทสไป หนึ่งต่อสาม นะฮะกำแพงอยู่ที่ สองจุดห้า วางสกอร์สูงครับคู่ที่สองยังบอยส์เปิดบ้านรับการมาเยือนลิวครับเกมนี้ผู้มาเยือนอย่างลิวบุกมาต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผมให้ลิวเอาชนะยังบอยไป หนึ่งต่อสาม เช่นกันครับกำแพงอยู่ที่ สองจุดห้า วางสกอร์สูงฮะคู่ที่สามสตุ๊ตการ์ดเปิดบ้านรับการมาเยือนมัคคาบี้เทอร์อาวีฟครับเกมนี้เจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ดต่อสองลูกนะฮะผมให้สตุ๊ตการ์ดเอาชนะมัคคาบี้เทอร์อาวีฟไปสี่ประตูต่อหนึ่งกำแพงอยู่ที่ สามจุดห้า วางสกอร์สูงฮะคู่ที่สี่กัสโกเซลติกเปิดบ้านรับการมาเยือนโรม่าเกมนี้ผู้มาเยือนอย่างโรม่าบุกมาต่อปอปอผมให้คู่นี้เสมอกันในเวลาไปสองประตูต่อสองครับกำแพงอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ วางสกอร์สูงครับและคู่ที่ห้าครับ เอฟ ซี บาเซิลเปิดบ้านรับการมาเยือนแอสตันวิลล่าเกมนี้ผู้มาเยือนอย่างแอสตันวิลล่าบุกมาต่อ ศูนย์ จุดเจ็ดห้า ผมให้แอสตันวิลล่าบุกชนะ เอฟ ซี บาเซล หนึ่งต่อสาม นะฮะ กำแพงอยู่ที่ สามจุดศูนย์ วางสกอร์สูงครับ สถิติและแนวทางทั้งหมดที่ผมรวบรวมมา พรีวิววิเคราะห์เจาะลึก ฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟัง ผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศครับ คุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนโดนใจคู่ไหนชื่นชอบคู่ไหน เชิญไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามชอบตามสบายเลยฮะ และอย่าลืมนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละหนึ่งไลค์สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเราด้วยนะครับ ที่ YouTube บูบอลเด็ดและ TikTok บูบอลเด็ดครับ อีกหนึ่งช่องทางของเราฮะฝากแอดไลน์ไว้ด้วยครับที่ แอท บี โอ โอ เจ็ด แปด เก้า ฮะเรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนครับที่ แอท บี โอ โอ เจ็ด แปด เก้า แอดกันเข้ามาฟรีๆนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผมวันนี้วันเกิดใครก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งหวังปรารถนาทุกประการครับเวลาของเราหมดแล้วฮะวันนี้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับไปแล้วฮะสวัสดีครับโชคดีแล้วกัน